สวัสดีค่ะ JK โน มาแนะนำที่ดินวิวสวยๆนะคะ วิวภูเขาค่ะ ตรงนี้นะคะดินดีค่ะทุกท่าน มีไฟฟ้า มีน้ำประปาสะดวกสบายเลยนะคะ บนพื้นที่ สิบสอง ไร่พร้อมบ้านหนึ่งหลัง ราคาเพียง สี่ล้านห้าแสนบาทค่ะทุกท่าน ไม่ว่าจะทำสวนเกษตรหรือว่าการอยู่อาศัยนะคะ ที่ดินกว้างมากค่ะทุกท่านคุ้มๆนะคะ เดินทางสะดวกสบายค่ะ อยู่ใกล้ถนนเส้นหลักเพียงแค่ เจ็ดร้อย เมตรนะคะ อยู่ใกล้วัด ใกล้โรงเรียน ใกล้สวนนกนะคะ สวนนกเฉลิมพระเกียรติก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนั่นเองนะคะ ทุกท่านของจังหวัดชัยนาทค่ะ แต่ที่ดินตรงนี้นะคะ อยู่ที่โคกตูม อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะคะ ทุกท่าน ก็อยู่ระหว่างรอยต่อเนาะ ก็จะเดินทางไปได้หลายจังหวัดเลยนะคะ เป็นรอยต่อไม่ว่าจะเป็นลพบุรี สระบุรี หรือจะไปชัยนาทนะคะ ทุกท่าน ก็อยู่ไม่ไกลนะคะ แหล่งอำนวยความสะดวกครบครันค่ะ พื้นที่กว้างขวาง ท่านใดสนใจที่ดินแปลงสวยวิวภูเขาหลังที่นี่นะคะ มีบ้านด้วยนะคะ อยู่อาศัยได้เลย สี่ล้านห้าแสนบาทนะคะ ติดต่อนัดชมพื้นที่จริงได้ค่ะ ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ JK โน ใส่รายละเอียดพร้อมกับเบอร์ติดต่อไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ